นี่มันรถของฉันนี่
นี่ขับรถกระจอกแบบนี้อยากตายหรือไง
อ้าว ไม่เจอกันตั้งนานเลยนะบีม
โหนิ้ง ทำไมแกมาขับรถกระจอกกระจอกแบบนี้อ่ะนี่ เห็นไหมรถของฉันน่ะรุ่น Limited Edition ซื้อรถกระป๋องของเธอได้หลายคันเลยนะ
ไม่เจอกันตั้งหลายปี นิสัยชอบบูลลี่ของเธอนี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
ฉันถือว่าเป็นคำชมละกัน เพราะฉันคิดว่าชีวิตฉันดีกว่าเธอ
เจอหมากัดจนได้ ขี้เสือกจริงๆเลยนะ
เนท อีนี่มันด่าฉัน
อ๋อ แฟนเก่านี่เอง ไม่ได้เจอกันนาน ตกอับถึงขนาดขับรถกระป๋องแล้วเหรอเนี่ย
ขับแบบนี้แหละถึงจะเหมาะ เทียบกับพวกเราไม่ได้หรอก
แล้วขับมอไซค์มาผิดตรงไหนไม่ทราบ
ดีนะ ที่ผมไม่คบกับคนอย่างคุณนะไม่งั้นผมคงต้องทำงานโรงงานกระจอกตอกต่อยแน่เลยวะบ้านบีมเขาอะมีรถหรูตั้งหลายคัน ชีวิตผมอะดีดี
พวกคุณสองคนรู้ไหม ว่ารถคันนี้เป็นของใคร
ของใคร เอ๊ะ ของใครนะ รู้ไหมครับว่าของใคร ของผมไง
นี่คุณ
พี่ชายของฉันน่ะเป็นหัวหน้าของบริษัทคุณแชมป์ ฉันจะเอารถมาใช้ตอนไหนก็ได้
คุณแชมป์ โอป้ากรุ๊ปใช่ปะ เดี๋ยวพวกเธอสองคนจะไม่เหลืออะไรเลย คอยดู
ไม่เหลืออะไรหรอ อุ๊ยแนทบิมกลัวจังเลยอ่ะ
โห แค่ขี่มอไซค์กระป๋องแบบนี้เหรอ จะมาขู่กูอะกูไม่กลัวมึงหรอก
ได้ งั้นรอฉันแป๊บหนึ่งนะ คุณเลขา
ฮัลโหลครับท่านประธาน
ใครอนุญาตให้พนักงานใช้รถคันนี้คะ
อะไรนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับท่านประธาน ท่านประธานได้ยินผมไหมครับ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณเลขา
ฮัลโหล ท่านประธานหญิงเป็นอะไรไม่รู้ครับ
ฮะนิ้งเป็นอะไรนะครับรีบพาผมมาเลยครับ
ใครใช้โทรหาเจ้านายกู อยากโดนตบหรือไง
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นายมีสิทธิ์อะไรมาเหยียบโทรศัพท์ของฉัน
แล้วทำไม ก็กูอยากเหยียบอะ
อีกพวกชิงหมาเกิด
อีนี่ปากดีนักนะ
เฮ้ย เธอขอโทษเจ็บบ้างไหม
มันเกิดอะไรขึ้นนิ้ง
ก็อีเนี่ยมันขับรถมอไซค์กระป๋องมาตัดหน้าเราค่ะบอส
ใช่ครับบอส มันยังอ้างด้วยนะว่าจะเอาพวกผมออกจากงานอะ
นี่เขาใหญ่ถึงขนาดเอาพวกคุณสองคนออกได้เลยเหรอสองคนนี้เป็นญาติคุณใช่ไหมครับคุณเลขา
ใช่ครับบอส ผมผิดเองครับที่ให้สองคนนี้เอารถประธานหญิงออกมาขับ
นี่พวกคุณรู้ไหมว่านิ้งเขาเป็นว่าที่เจ้าสาวของผมและกำลังเป็นนายหญิงของบริษัทนี้ คุณตบหน้านิ้งเท่ากับคุณตบผมด้วย ผมไล่พวกคุณสองคนออกบริษัทนี้ไม่ต้องการคนเหยียดคนแบบพวกคุณ
บอสครับ อย่าไล่พวกผมออกเลยนะครับ ให้ผมตบหน้าตัวเอง100 ทีก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะบอส เราทำไปโดยไม่รู้จริงๆค่ะ ขอร้องนะคะ
ออกไป
แชมป์ มากินเหล้าสังสรรค์เนี่ยสนุกมากปะ
สนุกดิแล้วคุณมีปัญหาอะไร อ๋อเดี๋ยวนี้ให้ผู้ชายมารอด้วยเหรอจิตสำนึกไม่มีหรือไง
นี่คุณกำลังดูถูกฉันอยู่นะแชมป์ ฉันอุตส่าห์มาหาคุณถึงนี่แต่คุณกลับไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่น
พูดแบบนี้ ไม่ดูสันดานตัวเองเหรอ ดูนี่ คุณมีปัญญาซื้อให้แบบผู้หญิงที่ผมคุยอยู่หรือเปล่านาฬิกาเรือนเนี้ย เรือนเป็นแสนผู้หญิงอย่างคุณ ทำงานทั้งชาติก็ไม่มีปัญญาซื้อให้ผมหรอก
นี่คุณ
อย่ามาทำสำออยอย่างนี้ ไป ออกไป
ฉันเคยคิดนะว่าคุณน่ะรักฉันที่สุดแต่วันนี้ฉันรู้แล้วแหละ ว่าคุณน่ะก็แค่ผู้ชายต่ำๆเลวทรามคนหนึ่งน้ำตาของฉันน่ะจะไหลให้คุณแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น
ตอนนี้คุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะครับ อยู่ได้แค่2 เดือนเท่านั้น
ฮัลโหล
ที่รักมารับฉันหน่อยได้ไหมอ่ะฉันไม่ค่อยสบาย
ผมไม่ว่างแค่นี้นะ นายไปช่วยรับมีแทนฉันหน่อยได้ปะ
มีน คุณเป็นอะไรมากไหม
ฉันไม่เป็นไร เราแชมป์มา
อ๋อ แชมป์ติดงานอะมาไม่ได้ เอ้า เดี๋ยวเราไปส่งที่คอนโดนะ
อืม
รีบออกไปซะ ผมเกลียดขี้หน้าคุณ ออกไป
แชมป์แชมป์ แชมป์อยู่ไหนอะแพทริก
แชมป์เหรอ
อืม
นี่ไง
ไม่จริงใช่ไหมอะแพทริก
แชมป์ เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะ แชมป์สั่งเราว่า ห้ามบอกมีน จนกว่า แชมป์จะไม่อยู่แล้ว
แชมป์มินมาหาแล้วนะ ทำไมแชมป์ไม่บอกมีนะในวันที่แชมป์อ่อนแอ ทำไมแชมป์ต้องเจ็บคนเดียวด้วย วันนี้มินเข้าใจแชมป์แล้วนะ ว่าแชมป์รักมินมากแค่ไหน แต่แชมป์รู้ไหม มีนก็รักแชมป์เหมือนกันนะแชมป์รอมีนนะ เดี๋ยวมีนอ่ะจะรีบไปหาแชมป์
ไอ้แชมป์ กูพามีนมาหามึงนะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ